สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้
หอยบ่เรียก
เฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
คือหอยเอาไปหาเองนะ
บ่ได้กินโดนแล้วอยากสดร้อนๆ
เดี๋ยวเขาสิหามาหลายๆมา
แกงหน่อไม้ใส่หมูมื้อนี้
เอามาจะ
มีแม่น้อยกับสาวหล้าแกงนำกันพี่น้อง
สองมื้อเนาะ
ตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้สุกเรียบร้อยแล้วก็เอาหมูลงเรียบร้อยเลยเด้อจ้า
อืมแม่นแหละกบกบ
เราสิท่าหมูสุกก่อนแล้วจึงสิเอาข้าวเบื่อลงพี่น้องแม่น้อย
สบายดีพี่น้อง แกงอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อกับสาวหลา
<laughs> แกงอีกแล้วพี่น้อง
แกงหน่อไม้ซุ่มกัน
แกงไม่ชุมกัน
หอยสิแกงใส่หอยพร้อมพี่น้อง แล้วก็หมักอึนี่
นี่หอยน้ำ น้ำบ่น้อยตัวนี้นะ
ผักแขยงพี่น้อง
แต่ว่า
ได้เลยเนาะ
คือบ่น้ำใส่ตึม
แกงสู่กันกินมื้อนี้
เครื่องอันนี้เฮาก็บ่ได้เซาหยังเทื่อเดะ
น้ำ แกงซุ่มพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ซุ่มกันกับ
สลา
อันเดียว กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิไปเบิ่ง
น้องเมฆ
น้องเมฆไข่บ่
เพิ่นบ่ค่อยสบาย
บ่สบายบ่ บ่สบายเราตื่นอากาศเนาะ เราตื่นอากาศแม่นบ่เซาล่ะ มันมันนั่นแบบว่าเราอยู่ห้องแอร์แล้วเราออกมาข้างนอก แล้วเราก็มันอากาศร้อนแน่เนาะเราตื่นอากาศซื่อๆธรรมดานะเด็กอันนั้นเด็กน้อยอันนั้นทำนี่นี่
เด็กน้อย
มันสิไข่ดุช่วงนี้เนาะช่วงแรกๆเกิดมาเกิดนี่ แห้งไปฉีดวัคซีนแห้งไข่ได้เอาสลาเนาะ
ฉีดวัคซีนกันนั่นกันนี่เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิไปเล่นน้ำ
น้องเมฆ
กินข้าวกินน้ำแล้วก่อนพี่น้องเลย
ไปลิ้นมันว่า
อืม ไปนำกันเนาะ
ไปเรียนบ้าน
ไปเล่นน้ำน้องแม่ พยายามไปถามอาการมาเกินไป
ปั่นมันยังแม่นแท้กับปั่นเปอร์เซ็นต์ลงหน่อย
เรียบร้อยพี่น้อง ใส่แล้วเบิดทุกอย่างเลย
เขานำ
ว้าโทษพี่น้องเอ้ย
เรือสี
เป็นจะแซ่บขนาดเนาะ
เรียบร้อยเด้อมีหอยกับอันนั้นขาดแต่อีปูกับแมงกิโลเนาะคันสั่นแล้วโอ้ย ว่าสิคุดพี่น้องเอ้ย
ทั่วขนาดนั้นเนาะ อ่ะพี่น้องเรียบร้อยปะเนี่ย ลงเลย
โอ้ตายตายตาย
ผงผงพี่น้องเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้ย
เต็มถาด
้โทษหล่นเลย
ผู้ดีถาดหนึ่ง
พอดีล้น
พอดีถาดหนึ่งพี่น้องเลย
ล้นเลย
ล้นเลย มาเด้อจ้าปลาลุงบัวสุขุสุคนมากินแกงหน่อไม้นำกันพี่น้อง
งอนพอเงินคิดแต่น้ำ
มันล่นโคตรบอล
คือบทเอาหน่อยนึงก่อน
สบายดีจ้าพี่น้องกินข้าวเพลนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีจ้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
า
สวัสดีจ้าปลาลุง
ฮ้อนๆมี อ้ายเพิ่นมากินห่วมนะเพิ่น กับสาวหลาอ่ะตักเลย
มาค่ะตัดก่อนเนาะ
เอาโลด
ไม่กินแก้วเนาะ เออเอาเอาไม้แหลมๆมาเลยข้าวหอยนี่ เป็นหอยจะกินกันกินเลย
อุ้ย
มากินข้าวสามัคคีพี่น้องเลย
โอ้ดี
เนาะซุ่มแกงหน่อไม้กัน
ช่วย
ก็สวย
สุดยอด
อืม
คัดตำมะฮุ่งเนาะ
อืมก็ตำหุงเนาะคือแซ่บเนาะ ลืมซื้อมาขอเห็นอยู่ก็ไปตลาด
เราไปซื้อมา ก็คิดว่าเจ้ามีตำหุ่งแล้วก็มา
ตำมะขุน
เอาไหมท้อง
ส่วนกันตำมะฮุ่ง
ตักตัก
ทำไม
โคเสือนะเขามีลายเลย เงินชาวนางนะ เป็นเหืออยู่ มาห้องค่ะ
อืม
เต็มกกอยู่นะ
เอามาไว้ไล่กับแห้ว
เอามาไว้ลายผัดแห้ว
หมูหวานแห้วสุกเลย
มันโบแซ่บเนาะ
อืมสุกเพราะ
มา เพิ่มเพิ่มมันดำเนาะน้ำนี่
โอ้ไอ้วันไอ้วันยังบ่ลุกมากินเลยเนาะอืม
เจ้าเขา เขาไหม้บ่นี่บ่
ทำไมล่ะ
อ๋อคันเขาใหม่เขาเจ้าใหม่ หุงยากกันเนาะเขาเจ้าใหม่เนาะ
อืมมันก็น้อย
อยากแล้ว
มันแล้ว ชอบบ่
สุดยอด
อืม
เนาะ
เอานั้น
อืม
เอาเด้อหมูในตลาดนะ
กันได้เนาะสี่โมง
อืม ไปคือกันนะ เขียดครบบอลเลย หมักอยู่ค่อยหา
ไอ้กินหมกเพียดเลยเนี่ย
เออเนาะ ตลาดแรงเด้อมีเด้อเขียดนะ มันเข้าตลาดไม่มีค่ะ มาซับซับก่อนบ่
ให้เป็นตู้เลย
ซับเขาเบื่อใช่บ่
ให้เป็นตู้เลย
อืม คนละสูตรกันเนาะกับบ้านกันเนาะ ทางบ้านเขาว่าซับซับแล้วจังมาใส่ข้าวเบื่อเนาะเนาะ
อืม
ให้เป็นตู้เลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดได้เขียดนะมันจังบ่คาว
นั่นแหละ
เผ็ดเผ็ดรส
เลย
ว่าจะเออได้ละ
ได้ หอม
ใส่บ่ผักขะแยงมก
บอกไม่ใช่
ผักอีตูแทน นี่คืออ่อมเนาะ บ่มืดบ่ล่ะ คือลำเลียงระบาด มาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
มากินน้ำกันจ้าพี่น้องมาสุขุสุคน
ตุยบ่ห้อย
อืมแซ่บได้หอยค่ะ เอาโลดของแซ่บๆนะ หมูมันบ่ปานใดผู้ใดกันเนาะ ลูกสาวและหมักหมู รู้จักหมู
หมูกับหมูกินกัน
มากินน้องท้องกระจ้าปลาลุง
อืม มันเข่าในท้อง
เมื่อแมวมันมาเงิน แมวเป็นเป็นไข่กระติบเก่าเป็น
อืม
แมวนี่มันหลักไข่กระติบเก่าเนาะ
กินหัวอาหารจนสลา
มือ กินหัวอาหารแล้วมันสลัดบ่ไปไข่กระติบเข่า แต่ละมือเห็นแก่ไปทางกูเนาะ
อืม
นี่แต่เขาถือเขาในบัดนี้ครับ เอาว่ามาหมาบ่ว่า
ที่ได้หาเป็นแมว
มันสังเกตแล้วแบบเป็นแมวบัดนี้
อันซันมื้อนั้นหมอหุงเขาเบาหนะก็ต้องเป็นแมวเราไป
แมว
<laughs> ไปที่ห้องเขาเราจองหมอหุงเขาบ่เห็นเราไปเห็นอยู่หน้าห้องอยู่
อืม บ่
ก็
ป้า
เห็นอยู่นั้นเรา
แมวมันสิไหวบ่แมว
เอาเนี่ยเอาเนี่ยแล้วมือมันเห็ดเป็นหอยแครงกับมือมัน ตัวหอยแครง
อืม
เอาเราบอกเราไปแม่ไปเอาหมอของเขาไป มันละย่างรอหา
แมวเอาไปแมวเรือหมา
แมว
ก็บ่ฮู้แหล้วเห็นหมออยู่พุ่นนี่
บ่แม่นหมาบ่ เนาะ
พยานมาดำๆมา
ยันหมาอันนั้นหมาแพนด้าคือ
มาดำ
หมาดำมันบ่เขา
เขามันดองเข้ามาในหมู
เพื่อนเพื่อนสะอ้นได้ลูก
เรามีม้าดำตัวนึง ดื้อกี่ดื้อ
มา
ม้าข้าว
เน่เน่มากับแมวมากับแมว บ่ถือก็ได้มากับแมว
หมอนี่แหละกัดเฮาเขาซื่อๆบอกกล้ากัดบัดยามหมอใหญ่แหล่ๆกันไปเลย
มาคือแก้วได้มาดำๆอยู่นี่ค่ะ อืมเฮือนเรา
ที่ดื้อมักไปคนอันกับมาที่เนี้ยคนข้างที่เนี้ย ขาบของหมดแล้ว
นั่น อะไร มันเน่ามันออกแล้ว แล้วมันก็จะเน่าขังไว้ อืมมันได้ไข่อันนั้นไข่เหนียวๆอ่ะไข่เน่าเนาะไข่บ่ออก เอาแม่ทองสินหมูเอาไหม
อาหารธรรมชาติ แซ่บได้ท้องเลย
ลาบหานคือพวกเจ้าว่าคือสิแท้
อันเจ้าของเขาค้าให้กิน
เราว่าเราก็ว่าอุ่น
อันเจ้าของเขาบอกค้าก็ยัง
เราให้เลือกเนาะสิเอาหยังบ่
อืม
สิกินเป็ดหรือกินหมูกินไก่เราสิ หมูก็สิหั่นให้กินพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้องกัน ตามพลานใช่ครับ มาแล้วก็แวะเขาบอกกุ้งอีกเนาะ
อืม
เลยไอ้กุ้งอีกบ่
บ่ได้ถ่ายคลิปแวะเขาบอกกุ้งทางค่ำเลยเด้
เห็นไอ้กุ้งถ่ายคลิปเลยบ่
บ่ บ่เขาถ่ายไปเกี่ยวเขาแล้วพ้น
อ๋อไปไหนแล้ว
อืม
ได้หลายคลิปแล้วมันจะเกี่ยวเขาเนาะ
ผักได้ไปเกี่ยวเขาถ่ายคลิป
เราบ่
ว่านนี่ว่าสิไปเกี่ยวกันว่า
บ่เห็นหอดหน้า
บ่เห็นฮอดหน้าหน้าแล้วเลย หน้าแซงพุ่นแล้วบ่
กินข้าวเบาหน้า
มา
กินข้าวเอาไหม
แกงหน่อไม้
มาหน้ามา
มาเด้อมาเด้อ ฮะ
ไปไปบ่พานลงมา
วันไปพระลานบ่
ไปพลานเมื่อวานนี่ บ่บ่ได้ไปมื้อนี่ฮะ ใครแน่และเมฆนั่น คือว่าแง่แง่อยู่เนาะ
อืม
ได้ยินเสียงอยู่หน่อยหนึง อ่ะคุยละลายแล้วเอ้ยฮะ
ว่า หลายกับบุหลายดอกแง่ง
คุยกัน นี่น้ำเนี่ยเขา
แม่
ถ้าเป็นอย่าง
มันเป็นสิบลายเนาะของเขา
ตามข่อย ตามอันนั้นตามสู่กินแล้วข่อยสิโอ้ยนางๆมาหูเรื่องมา มามาหูเรื่องมา ไปสามอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
ตอนอะไรคือกันนะ
ไปสามบอกเจ้า ไปเวียก
นั่น เขาจะไม่ก็ออกกันแล้ว
อืมบ่ได้อยู่ดอกเนาะ
ลาไปก่อนนะจ้า
เฮ็ดเผ็ดๆคือเจ้าตำนั่นนะ
ฝากกดไลค์
อืม
กดติดตาม กดกระดิ่ง
เออเนาะ
ในช่องแม่น้อยแฟมิลี่เอนัท ที เคเอส
เบิ่งอัน
ตามคือมื้อนั้นน่ะบ่เห็นหมดผมเลย
เอนัททีเคเอสด้วยนะจ้า
บ่แบบเฮ็ดเผ็ดๆคือมื้อนั้นนะ
คลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย
ลาก่อนจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย